ทำนายความฝัน ทำนายความฝัน ฝันเห็นถ้ำแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่กับไพ่ออราเคิลในการเปิดดวงนะคะ มีศัตรู ฝันเห็นถ้ำ โอ้ มีศัตรูแล้วก็มาตีกันด้วย มีศัตรูแล้วก็มาตีกันด้วย เหมือนมีคนมาแอบตกหลุมรักท่านนะ ฝันเห็นถ้ำเนี่ย แปลว่า มีคนคิดร้ายเป็นศัตรู นี่คือรูปศัตรูค่ะ มันเอาผ้าแดง พันตัว นี่คือไพ่ enemy enemy ก็คือศัตรู ศัตรูอ่ะแอบถือไม้ตะพด รอดักรอผู้ชายคนนี้ ถ้าเขาเดินมาก็จะเอาไม้ตะพดนี้ฟาด แล้วก็มีศัตรูค่ะ ฝันเห็นถ้ำเป็นฝันไม่ดี ท่านมีศัตรู ท่านมีศัตรู ท่านมีศัตรูที่ร้ายกาจจ้องเล่นงานอยู่ อาจจะมีเพศตรงข้ามมาลุ่มหลงในตัวท่าน เสน่ห์แรง จะได้เงินดีค่ะ จะหาเงินหาทองได้เยอะได้เงินดี ท่านจะหาทรัพย์สิน ตัวท่านเนี่ย ตัวของท่านนะ จะหาทรัพย์สินเงินทองได้เยอะ การเงินดีจ้ะ พร้อมกับ ได้กำลังใจจากคนรัก คนรักเป็น อันนี้มันเป็น ผลแอปเปิล อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ไวน์แอปเปิลหรืออะไรสักอย่าง อาจจะเป็นน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลน่ะ เหมือนกับว่า ความรัก happy ค่ะ ความรัก happy มีคนมาตกหลุมรัก ความรัก happy รวย เหมือนท่านน่ะมีเทวดาคอยปกปักรักษานะ ให้ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวบ้าง ให้ทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวบ้าง อันเนี้ยท่านน่ะจะต้องระวังตัวหน่อยนะ ท่านจะต้องเตรียมเนี่ย เตรียมอาวุธ เตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย เวลาจะเข้าป่าก็ต้องเตรียมอาวุธน่ะ เวลาจะเข้าไปในป่าก็ต้องเตรียมอาวุธ แล้วก็เตรียมยาสมุนไพร รักษาบาดแผลเตรียมอาวุธให้พร้อม เพราะว่าเวลาเข้าไปในป่าอาจจะเจอสัตว์ทำร้ายได้ เวลาเนี้ย ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ยคุณน่ะ อุดมสมบูรณ์นะ อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าหน้าที่การงานก้าวหน้า หน้าที่การงานก้าวหน้า ความรักก็อุดมสมบูรณ์ดี คนรักก็ ให้ความเข้าอกเข้าใจดี คนรักมีความรักมีความเห็นอกเห็นใจคุณดีนะคะ เลขนำโชค 677 776 เลขนำโชคนะคะ 677 767 ก็ได้นะคะ 767 677 ค่ะ เลขนำโชค 6776 667 776 ก็ได้ค่ะ ก็คือเลข 67 นั่นเอง ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ